สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาร์เบอร์เซียวครับ ตอนนี้อาจารย์โต คือได้มาตั้งกองผู้เดียวจะได้มัน เต้เต้เต้
เต้อยู่ในเมืองครับผมก็ออกมาอยู่แล้วว่าซักผ้าแบบ ตั้งกองให้ไอ้ก่อนเนี่ย
ซักผ้ายามแลงครับพี่น้องอาจารย์เต้ซักผ้ายามแลง
ตั้งกองให้ไอ้ก่อนเนี่ยมันนะเบิดมือเบิดเวียนบ่ซักแม่ครับ
เออให้เนี่ย
เป็นแต่ให้
ให้ไหม
มันจีซักซักแรกเลยโอ้
เออ เพิ่งขึ้นพ่อว่าเสื้อผ้าเบิดแล้วสินะ
ไม่เงียบไป มาเด้อครับแรง
เออ ตอบเป็นว่าเอาเอาเสียบ่เอา มาใส่
มาบ้านโนนม่วงครับผม
ผงโตอยู่แถวนี้แม่นสิ
บ่
มุงมังหมอแหม่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่
สำนักงานแม่อยู่แถวบ้านนี้ตัว
อยู่นี่เลยครับ
บ้านนี้ตัว
อยู่นี่เลยครับ
ก็ว่าอยู่ว่าอัน บ้าคือคุณคุณแท้วะโอ้แม่นอีหลีแม่นอีหลีแต่ก็อาจารย์เตาเคยอยู่วงหลังมอเด้
แม่น
อยู่ในขอนแก่นนะครับ กับมือ กับมือขี้เบาใครขี้บอดสาว เออ
ดำโอสายได้พอได้ดำ
เออ เอ้ยจานแบงค์เฮ็ดอะไรก็ขยันขันแข็งหน่อยสิได้เงินเยอะกว่าเพื่อนน่ะ คุณดูเวลาสิ
แม่น
คุณเข้าไปดูในไลฟ์กลุ่มผู้ผมด้วยใครเป็นคนสั่งงานใครสั่งงาน
อยู่หลังมันพอดี
ตอนนี้บอสโจเร่งแล้วนะ ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เต่าอยู่วงหลังมาพออยู่วงหน้ามา
<laughs>
จานที่อยู่วงกลางมา ไปอยู่หลังเดี๋ยวมันบ่ได้หยังน้ำเขา
เออสิ พวกหนามอส เออคิดได้แล้วทุกอย่างนี่พอกันได้แล้ว เป็นไง มุกมุกซุมือนี่ผู้ใดเรียนนี่ เพิ่นนั่งปุ๊บเดียวปุ๊บสอดปุ๊บเลยนี่บ่ได้ขึ้นยากความเลยเว้าปุ๊บหูเรื่องเลย แก้ว ว่ามื้ออื่นอันเขาเจ้ามีสิเอาอันเนื้อให้นักดนตรีสองโลมื้ออื่น
มารอด
มื้ออื่นเด้อจานสองโล ไอ้ ผู้ใดบุจำชื่อบ่ได้ ฝากไว้นำพ่อดลพ่อใหญ่ดลนั่นล่ะธนดลนั่นล่ะอืมพอพ่อให้เฮาได้เฮ็ดกิน มื้ออื่นซอยจุเออเนื้อสองโลอาจารย์นักดนตรี อยู่อุดรแน่นอนมื้ออื่น
ดอนบ้านยัง
เอออุดร
บ้านผู้ใหญ่บ้านต้นแม่บ้านยังเหรอ
โอ้เออเออนั่นแหละ เอาขอบคุณอันผู้ที่จะมอบ อันนี้อันนั้นให้อาจารย์นักดนตรีครับดีใจหลายครับ เออ นั่นแหละ โอ้เฮ็ดเป็นวะ แก้วแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบก่อนไปหยิบใส่กัน
ตั้งแล้วไป ตั้งแล้วไป
มาซอยเนี่ยดิ
มาตั้งแล้วเนี่ย
ถือไปเถอะอย่างสองอย่างพ่อให้กำลังใจน้อง
ฮะ
เป็นหลัง ไม่มีมือใด ติดเลยเด้จานลองเปิดมั้ง จานแบงลองปล่อยเสียงให้แหนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดเราไปซ่อมใหม่ อยากรู้ว่ามันเสียงดังบ่ อยู่นะสู้เก่า โอ้มันนี่พี่น้อง เบิร์ดสี่พัน ตีไปเลย ซ่อมคีย์บอร์ดสามตัว สี่พันครับ
สี่พันพอดีพอดี
แก้ว
เฮ้ยสี่พันหน่อยมันต้องเป็นมันต้องหลักหมื่นแหมมันยังไง
โอ้ยเนาะ
ตอนนี้ก็แห้งแล้วแม่
ปวดสมองเลยซ้ำนี่ก็ได้ โอ้สู่เขาครับสู่เขา โอ้จานมือเบ็ดเมื่อวานไปเล่นบ้านมือเบ็ดโคตรเทียนเลยวะ โอ้บ้านนี่ไหม โคตรไรไหม
รถเจนามือเบสมันไม่ยังเหรอ
อย่ามืออย่าไปมีเลี้ยงน้ำเด้ออย่าไปเว่าว่าถือหัวเด้ออันตรายเด้อย่าเด้ อย่าเด้
หาไปแล้วว่ามันก็จะยาก
เพราะตั้งแต่ไปฮอดเมื่อกล้ามีมีปัญหากับบ้านมือเบียดเลยวะ เมื่อวานนี่ไหมคนตีกันเนี่ยแต่ย่านก็ยังนี่ พุ่นอย่าอย่าเมืองนาเขาก่อน เมืองนาเขาซะก่อนใจเย็นๆอย่าไปมองฉันเจ้านั่น อย่า
ภาษาดอกทุกวันจะพลิกก็ได้
<laughs>
ตีกันตีกันจะเพ่งสันละเถิด จนพยาบาลสั่งเงือก
ปัดโท
ที่นี้เรียน เรียนไปว่าที่ทุ่มเครื่องหาหาทุ่มสั่งเงือกเลย
ว่าบ้านไหนพ่อ
บ้านยาเขา
<laughs>
พอตาโดนตีฟาดจอกจอกแต่ แน่แน่เดือดปวดไปเลย เดือดปวดได้กันด้วยคางปึ๊บปั๊บปึ๊บ
ปัดโท
ปั๊บ
บ้านนี่แม่ว่าเป็นตะยางไปใกล้นะ
นอกเพ่งขนาดเพ่งสารเสริญบ้านจบตีกันสามยก
<laughs>
เอา รถตีเพ่งขึ้น รถตีเพ่งขึ้นไปบาดรถตีเพ่งขึ้นขากันไปน้ำขาดูหลายพยาบาลช่างเยอะบัดพากันไปดังไฟกวางกองกองกองเพี้ยงคนมาหน้าจูบจูบทิ้ง
เออ
ไฟผู้ใดหัวเพี้ยงไว้จูบทิ้งเลย ไอ้มันจะที่สุดแล้ว เอ้ยนายสารดีๆเลย
แต่สิกาโพน
ใช่ไหม
เออเนาะ
สารเสริญที่หลี
จะได้สารเสริญตีกันเฉยเด้อโอ้คนเฮานี่ เบิดไปเบิดแล้ว เอานี่ครับบรรยากาศอาจารย์นักดนตรีตั้งคองมื้อนี้
รีบอ้วนหน่อยอาจารย์
เห็นบ่ แต่ว่าผมถ้าฟังเสียงสิมันสิบอดบ่
บอกว่าอาจารย์อาจารย์คมมึงกันนะมันมันมันกันจริงมันทำเขาบ่
ไว้ลัง
หรือดีกว่าเขา
แข็งกว่าเก่าแต่เก่ามันอ่อน
นี่อันนี้แกงเขา
แม่น แม่นแข็งแข็งกว่าเก่าคือจังมันอยู่มันนะ
เอามาไม่จับบังตัวนี้ไหมมันเหมือนเดิมบ่ของผมนี่เหมือนเดิมบ่
แม่นแข็งทำกันเลย ผม ผมผมใจใบนี่ฮู้เลยว่าเพราะมันจำซุมื้อไหม แต่ว่าตอนนั้นก่อนสิไปสอบน่ะมันอ่อน มันอ่อนแบบมันเด้งมันบ่เข้ามือเฮานั่นแหมอาจารย์ แม่นแต่มันตั้งคันจริง ให้ดีเติบอยู่ สมกับเอาเงินพันสามผมอยู่ดอกสัตว์ เฮ็ดงานฟรีมือหนึ่งพี่น้อง วันนี้เราทำงานฟรีหนึ่งวันนะครับ ค่าซ่อมคีย์บอร์ด
สี่มือพุ่นละ
โอ้
สี่พันสี่มือ
เออสี่มือพุ่นแล้ว สุดยอดครับมื้อนี้อาจารย์นักดนตรีก็ มีแต่คนหน้าตาสดใสนะครับ แนมตาบ่ได้ <laughs> สดใสแบน <laughs> มองได้แล้วเป็นสดใส
สดใสแห้งง่าย
สดใส แนมตาบ่ได้ก็มีแต่อยู่ <laughs> โอ้แตกแตก
พ่อละตาตาตัวเบียน
เออตา <laughs> เมื่อคืนอบตกับนั้นพยาบาลแบนครับมื้อนี้ก็ เอ่อ อิหยังอิหยังแบนบ่มันหลายอย่างเอาพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ มื้อนี้อาจารย์นักดนตรีก็ เริ่ม ตั้งของตั้งหยังซอยกันครับซอยกันคนละมือคนละไม้ มันก็สิแล้วเร็ว
เอ้ยคนละมือคนละมือ
เออเพิ่นบอกไว้คนละมือ เออแก้วว่ะเก็บเก็บได้ได้ได้ครับ ช่วยจดลิขสิทธิ์เลยนะเดี๋ยวเขาจะเราไปเรียนนำ <laughs> พอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ